ก็ขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะครับลุงวางก็จะออกมาชี้แจงเอฟซี
นะครับ เอ่อลุงวางไม่รู้ชื่อนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับ เราก็มาฟังจากลุงวางเอฟซี นะครับนะ ว่า
ครับแล้วก็ขอบคุณมากครับคุณหนูรักนะครับ
ลุงวางจะพูดอะไร นะครับเรามาดูว่าลุงวางจะพูดอะไรจะชี้แจงเรื่องอะไร ผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่ลุงวางพูดเนี่ยนะครับนะ จริงไม่จริงเราก็ต้องฟังกันและโปรดใช้วิจารณญาณนี่คือสิ่งที่ลุงวางจะออกมาพูด นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นไฟลามทุ่งหรือว่ามันจะเป็นมันจะหยุดอยู่แค่นี้ นะครับถ้าลุงวางออกมายุออกมาพูดถ้ามันเป็นในทางที่โอเคมันฟังแล้วมันน่าเชื่อถือได้ เราก็ตามนั้น นะครับตามนั้น นะ เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดมาจากที่ลุงหว่าง แต่ว่ามันเกิดมาจากน้องลุงหว่างที่น้องลุงหว่างออกมาพูดทำให้เกิดประเด็นเพราะน้องลุงหว่างพูดว่าลุงหว่างเนี่ยคุยกับลุงหว่าง นะครับ
ใส่ไข่อะไรไม่เป็นนะครับ เอฟ ซี
อืม
นะคุณ
เดี๋ยวรอฟังให้พี่ครับว่า ลุงหว่างจะจะชี้แจงอะไรแกบอกว่าแกจะชี้แจงนะครับนะ
นะครับอะไรก็ขอบคุณทุกคนนะครับ นะครับคนอย่างลุงหว่างเนี่ยก็ใส่ไข่ไม่เป็นนะครับ
อืมคนอย่างลุงหว่างใส่ไข่ไม่เป็นนะครับอ่า
คุณกนกพร
คือคำว่าใส่ไข่นี้คือเมื่อคืนป้าขึ้นหัวข้อไงครับ
นะครับ
คือลุงหว่างคงไปดูคงไปดูคลิปป้าเรื่องการป้าขึ้นหัวข้อใส่คงใส่ไข่ นี่ครับออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วดูว่าจะออกมารูปแบบไหนนะครับ
นะครับคุณกนกพรนะครับลุงหว่างใส่ไข่ใส่สีอะไรไม่เป็นนะครับก็มีปัญหาอะไรอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ
ใส่ไข่ไม่เป็น อืม อืม
นะทุกคนนะครับก็อยากรู้อยากฟังเข้ามาครับเข้ามา
อืมนี่ครับ
ครับแล้วก็คุณสมสุขนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์
มีเอฟซี เข้าไปถามนะครับนะมี เอฟ ซี มีบ่าวเบียร์เข้าไปมี เอฟ ซี เข้าไปถาม แล้วก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งเข้าไปถามว่าอ้าวพูดเลยค่ะไฟสามพัน
นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ครับแล้วก็คุณฟ้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
สามพันบาทจริงเหลือ สามพันค่าไฟสามพันบาทจริงเหรอก็ยังไม่ตอบนะครับนะเดี๋ยวก็รอฟัง
นะครับคุณที่รักนะครับ
ใส่ไข่ไม่เป็นแล้วให้คนอื่นใส่หรือหรือเปล่าคะ
อ้าวไม่มีใครถามหรอกครับ เอฟซี
ค่าไฟเดือนสามพันบาทมาจากไหนเอาความจริงมาพูดหน่อยคุณฮัจยะวยะนะครับเข้าไปแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ
นะครับ
เข้าไปแล้วครับ ซึ่งมี เอฟ ซี คอมเมนต์สายปั่นฝั่งนู้นเยอะนะครับเนี่ยตอนนี้ดูอยู่
นะครับแล้วก็ใครอยากจะพูดอะไรนะครับใครอยากจะถามอะไรก็พูดมานะครับ
เนี่ยเขาถามแล้วครับเนี่ยลุงวางเขาถามว่าแล้วค่าไฟสามพันบาทจริงไหม
นะครับ ใครอยากจะพูดอยากจะถามอะไรก็ถามมานะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็ค่อยตอบนะครับ
อืม สิบสามนาทีแล้วตอบไปแล้ว
นะครับ
ซึ่งมี เอฟ ซี นะครับฝั่งนู้นเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เอฟ ซี ครับนะ
ครับวันนี้ก็คุณอรชา
เนี่ย อืม
นะครับ นะครับ
คุณกนกพรนะครับได้ของจากเอฟซีเพราะที่จำปาดง
ถ้าใคร อยากจะถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ
เขาถามต้องหลายคำถามแล้ว
อยากจะรู้อะไรก็ถามมานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างตอบนะครับ
เนี่ยเขาถามไปแล้วค่าไฟเดี๋ยวตอบหน่อยลุงวาง อืม ค่าไฟจำปาดงเนี่ยเดือนละเดือนเท่าไหร่ตอบหน่อยดิ
นะครับ
อืม เนี่ยเนี่ย
นะครับเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้ตอบนะครับถามมานะครับ
หายะวยะ พี่ดวงนภาก็เข้าไปแล้วครับ เอฟ ซี เรา พี่เพียงฟ้า พี่ดวงนภาหายะวยะ แล้วก็หลายคนนะครับ ได้เข้าไปถามแล้วว่าค่าไฟ
นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอฟซีนะครับนั่งฟังนะครับ
บ่าวเบียร์ไปครับก็เขาถามหลายแล้วนะครับ รอคำตอบกันอยู่ครับอ่า
นั่งฟังนะครับ
บ่าวเบียร์
ฟังดีๆนะครับ
อืม ฟังนะครับ ฟังนะครับ
ครับอะไรก็ถามได้นะครับ
อืม
ทุกคนนะครับทำได้เลยนะครับ
ปวดหัวปวดหัวแล้ว อืม เขาถามนี่ไง ค่าไฟสามพันบาทคืออะไร ที่น้องชายลุงว่างมาพูดอ่ะ ตอบไม่ตรงประเด็นนะลุงว่างนะ เพราะว่า
นะครับ
ตอบ
อ๋อนะครับอันนี้ก็ลุงว่าไม่ได้เรียกแขกอย่างเดียวนะครับ
อืม
นะครับลุงหว่างก็
อืม
ลุงลุงหว่างอยากจะลุงหว่างต้องการนะครับลุงหว่างต้องการให้ทุกคนเข้าฟังฟังเยอะๆนะครับ เอฟ ซี นะครับลุงหว่างไม่ได้เรียกแขกอย่างเดียว
เยอะแล้วสองร้อยสี่สิบเอ็ดเยอะแล้วช่องระดับลุงว่าง
นะครับ
อ้าวตอบไปแล้วลุงว่าง อย่ามาอ้ำอึ้ง อย่ามาลีลา
เพราะทุกคนก็อยากจะรู้นะครับทุกคนก็
อย่าเรียกแขก
ข้องใจนะครับ ลุงหว่างต้องให้ทุกคนนะเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวลุงหว่างค่อยพูดค่อยเล่า
อืม นี่มันเยอะยังอ่ะ
นะครับ
เยอะนะ
นี่ก็ลุงหว่างไม่ได้เรียกแขกอย่างเดียวนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ
คุณกนกพรบอกว่าสามพันมันอยู่ในห้องไม่ออกมาเลย
ทุกเม้น นะ
แล้วก็กินหมูหันกันสองคนไม่แบ่งปันเลย
ลุงหว่างก็อ่าน ทุกเม้นทุกข้อความนะครับ
โอ้นี่ครับ ทุกวันนี้บอกว่าลุงวางอยู่เฉยๆดีฝ่าสงสารน้องอืมนี่สิครับนะ
นะครับเข้ามาครับเข้ามา คุณ
เรียกแขกหรือเรียกติ่งหัวหน้าเผ่ามาดู อืม
นะครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะลุงวางหน้าตาซื่ออย่างนี้ยังรู้จักอัดคลิปเสียงคนอื่นอีก
คุณเพียงฟ้านะครับอะไรก็ รอฟังดีๆนะครับรอฟังดีๆนะครับ
อืม รอมานานนะสี่นาทีแล้วเนี่ย
ครับอะไรก็คุณเพียงฟ้านะครับอะไร
อืม
รอ
หายอดวิวไงหาแสงไปในตัวเอง
รอฟังดีๆนะครับ
พูดอะไรก็ได้แต่อย่าใส่ร้ายคนอื่น ใครที่เขามีบุญคุณ อย่าเนรคุณมันจะไม่เจริญ นี่มี เอฟ ซี เข้าคอมเมนต์ครับ พูดสักทีรออยู่
ครับอะไรก็คุณ
ที่ลีลาเนี่ยพยายามเรียกแขก
เพียงฟ้านะครับรอฟังระหว่างดีๆนะครับ
อืม ฟังว่าดีๆนะครับ
ก็
อ่า
อย่าไปฟังเพี้ยนนะครับ
อืมเดี๋ยวฟังเพี้ยนนะครับ เนี่ย อ่า ไม่เพี้ยนนะครับ ผมตั้งใจฟังลุงวางอยู่นะครับ เมื่อไหร่จะพูดสักทีครับ
ครับ
ออกมาไม่มีใครโดนหรอก
นะครับ คนเรานะครับ
แต่มีคนมาเปิดประเด็นก่อน
อชอบฟังเพี้ยนนะครับ
อืม
นี่ก็ฟังดีๆ
อืม ลุงวางฟังคลิปน้องชายลุงวางยังอ่ะ
นะครับ นะครับแล้วก็ฟังให้ดีนะครับอันนี้ก็อยากจะบอกคุณเพียงฟ้านะครับก็ฟังให้ดีนะครับอย่าฟังเพี้ยนนะครับ
อืม
คนเราชอบฟังเพี้ยนนะครับ ฟังเพี้ยนแล้วก็เอาไปพูดนะครับไปพูดกัน
ให้ยะวยะบอกว่าได้ดีเพราะใคร
นะครับ
มีตัวตนเพราะใคร ได้ทีเพราะใครตอบด้วย อืม
นะครับคนอย่างลุงหว่างนะครับ
อืม
จะบอกให้นะครับ
อืม นี่ครับ นี่ครับ นี่ออกมาแล้วครับ มาแล้วครับ
นะครับคนคนอย่างลุงหว่างนะครับอันนี้ก็จะบอกให้นะครับก็เคารพในการตัดสินของ
อืม
คนอยู่แล้วนะครับ
อืม
นะ
ฟังไปครับ ไม่ได้พูดทีครับ หกนาทีแล้วนะครับ หกนาทีแล้ว พี่เพียงฟ้ามันก็แถไปเรื่อยนั่นแหละเอาความจริงมาพูดมาแถ
นะครับ อันนี้ก็ได้ยินไหมครับคนจากลุงหว่างนะครับก็เคารพการตัดสินใจ
อืม
อยู่แล้วนะครับ
เคารพการตัดสินใจอยู่แล้วเคารพครับเพราะกินหมูหันทั้งสองคนไม่แบ่งเป็นเพื่อนฝูง
นะครับ เข้ามาเข้ามานะครับ
ว่าไงพี่วางขาโอ้โหช่างตั้มมาแล้วครับช่างตั้มบุกแล้วนะครับว่าไงพี่วางขา
ลุงหว่างก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครนะครับ เข้ามาฟังเยอะๆนะครับจะได้รู้นะครับ
อืม ช่างตั้มเข้าไปแล้วครับอืม
จากปากลุงหว่างนะครับ
อืม ว่าไงพี่วางขา อ่านไหมอ่านช่างตั้มไหมอ่านไหม
นะครับ แล้วลุงหว่างก็ไม่เคยนะครับไม่เคย ลืมบุญคุณใครนะครับ
อืมไม่เคยบอก
นี่ก็ ขอบคุณนะครับ นะครับแล้วก็ข้าวถึงแม้แต่ข้าวถึงแม้จะเป็นเม็ดข้าวเม็ดหนึ่งนะครับก็มีบุญคุณนะครับ
พูดมา
สำหรับลุงหว่างนะครับ อันนี้ก็จะบอกให้ นะครับอันนี้ก็มาฟังกันนะครับนี่ลุงหว่างก็จะเข้าประเด็นกันแล้วนะครับ นะครับ ฟังนะครับแล้วก็อย่าฟังเพี้ยนนะครับทุกคน นะครับ ฟังดีๆ
ผมเข้าคอมเมนต์เข้ามา
นะครับ ลุงหว่างก็จะ มาพูดมาคุยแล้ว นะครับ ขอบคุณนะครับคุณสมสุข อ่า นะครับอันนี้ก็เดี๋ยว เอาเรื่องอของ
อ่า
ช่างวาพูดก่อนนะครับ
อืม
เอาเรื่องของช่าง เอาเรื่องช่างวามาพูดก่อนนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ เอาเรื่องของช่างวามาพูดก่อนนะครับ ลุงหว่างก็ นะครับลุงหว่างก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับ
อืม
นะครับลุงหว่างไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับกับ
อืม อ้าว
ช่างวา นะครับอันนี้ก็มันเป็นเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
อืม
นะครับเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมล่ะ นะครับ